ตอนนี้ดูสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ
ก็ดีครับเดี๋ยวนี้
ดีขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้พี่สายัณห์อายุ
อายุหกสิบห้า
อายุหกสิบห้าพี่สายัณห์นามสกุลอะไรนะ
ผมชื่อสายัณห์นามคุณจำเนียรครับ
ค่ะอายุหกสิบห้านะ
ครับผม
อ่า ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะใช้ Ferry เนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อก่อนที่จะใช้ Ferry ตัวนี้เมื่อก่อนนี้ผมปวดหลังมากปวดหลังปวดเนื้อปวดตัวหมดเลยก็มีคนแนะนำให้ แต่ตั้งก่อนนะช่วงก่อนมีคนแนะนำให้ลองดื่มหยงเหิงดูสิพอเมื่อดื่มหยงเหิงอาการปวดนั้นหายไป
ค่ะ ค่ะ
ดีมากๆเลยหยงเหิงแต่ว่าอาการชาที่ปลายเท้ายังคงเหลืออยู่
ค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งก็มีคนมาแนะนำว่าเอ๊ะ ลองไม่ไม่ลองใช้เนี่ยเฟอร์รี่
ประเด็นอืม
นาโนบราอัพดูผมก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ Ferry นาโนบราอัพนี่มันคืออะไร
ค่ะ
ก็ปรากฏก็เออ ก็โอเคพอเห็นก็ลองลองดูละลองดูทีก็เขินๆนะมันมันเสื้อมันเป็นเสื้อนะมันเหมือนเสื้อยกชั้นในยกทรงนี่นะแต่ว่าพอพอพอดี
อ๋อค่ะ อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหม
พอพอลองใช้ดูแล้วก็เออก็ลองลองดูก็ดีอะ
ค่ะ
นะก็เลยลองใช้ดู
อืม
พอปรากฏว่าใช้แล้วตัวเนี้ย แรกๆเมื่อก่อนเนี่ยผมผมจะเดินนานๆไม่ได้นะสิบนาทีนี่แย่แล้วยืนก็เหมือนกันทีนี่แย่แย่แล้ว
อ๋อ
พอใส่เสื้อตัวนี้ไปนะผมยืนได้เป็นชั่วโมงแล้วก็ยืนได้เยอะยืนได้ต่อเนื่องกันยาวนานเลย
อ๋อเหรอ
แล้วก็เดินเดินได้ตรงนี้ก็เป็นปกติครับ
ตอนนี้ปกติแล้ว
ครับเป็นปกติครับ
โอ้
ทีนี้เหตุการณ์ที่ ไม่น่าเชื่อเหลือเชื่อจริงๆก็คือเมื่อเร็วๆเนี้ย ผมก็ เอาก่อนลืมบอกว่าผมเป็นโรคหัวใจมาก่อน
อ๋อเหรอคะ
เอ่อก็ก็ดีขึ้นด้วยยงถึงเหมือนกันแหละแต่
ค่ะ
วันหนึ่งผมก็หยุดงานอยู่บ้านก็ทำงานบ้านทำกองเงินก็คงทำมากไปหน่อย
ค่ะ
ก็มีการปวดที่หัวใจ
ค่ะ
เมื่อปวดที่หัวใจอาการก็ปวดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจน ผมคิดว่าคงไปนะคราวนี้ปวดมากจริงๆนี่เรื่องจริงผมปวดทนไม่ไหวเลยก็เข้านอนเลยกะว่า
อ๋อจะทนไม่ไหวเลยใช่ไหม
กะว่าถ้าปวดแล้ว ปุ๊บตายไปเลยโอเคจบ แต่ถ้าว่าทุรนทุรายจนแทบไม่ไหวอย่างเงี้ย ก็ก็ต้องเรียกให้คนนอกพาส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
เนี่ยก็บังเอิญผมก็นึกถึงเสื้อได้ก็อยู่ที่ผมถอดไปหัวนอนใช่ไหมกลางวันผมไม่ได้ใส่ตอนผมทำงานผมไม่ได้ใส่ก็เลยไปหยิบเสื้อมาถึงมาโปะไว้ตรงรักแร้เนี่ยตรงหน้าอกตรงหัวใจเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ประมาณยี่สิบนาทีอาการเบาลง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 จนหลังจากนั้นประมาณสักสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะสี่สิบห้านาทีอาการนั้นหายไปเลย
ค่ะ
จริงๆแล้วผมก็เหลือเชื่อผมก็จับมันใส่ไปเลยผมมานั่งคิดว่าเอ๊ะ มันเป็นไปได้ นี่มันหายได้ไง ก็ก็คงไม่มีตัวอื่นอ่ะไม่มีอะไรอ่ะมันคงตัวเนี้ยคงไอ้ Ferry Nano ตัวเนี้ย
อ๋อ
ที่ทำให้หายได้ ผมก็จึงเดี๋ยวนี้ผมก็เลยมั่นใจละฟันธงว่า Ferry Nano บราตัวเนี้ยสุดยอด
แต่ได้ข่าวว่าตอนนี้ ขาย Ferry ทั้งวันเลย
ขาย <laughs> ขายหลายคนแล้วขายขายไปเยอะแล้วเกือบสิบคนแล้วนะผมอะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นโค้ชเป็นโค้ชบ้างแล้วก็สะสมบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็เท่าเท่าที่รู้เนี่ยหนูยังไม่เคยเจอไม่เจอไม่ได้เจอคุณสายัณห์นะคะเพราะตัวน้องชายอยากจะให้มาเจอมากเพราะว่า เออบอกว่าให้เจ๊ลองไปดูซิไปเจอพี่เขาหน่อยว่ายอดขายทางโน้นก็มีโทรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คุยแต่ว่ายังไม่เคยเจอหนูมันหนูยังไม่เคยคุยหรือไม่เคยเจอกันเลยนะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแต่ก็เป็นอะไรที่มันน่าทึ่งตัวคนเองก็มีปาฏิหาริย์อย่างนี้หลายๆคนที่เขาต้องตั้งฉายาว่ามหัศจรรย์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าก็ยอมรับยอมรับกัน
ก็ ค่ะก็หลายท่านเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ ก็ดีค่ะว่าว่าผลิตภัณฑ์ ได้ช่วยกับหลายๆคนที่สุขภาพดี
ครับ
นะคะ
ครับ
หนูก็ดีใจไปด้วย
ตรงนี้ผมก็บอกไปนี่ก็หวังอย่างยิ่งก็คืออานิสงส์นะ
ค่ะ
จะได้ทำบุญร่วมกันว่าเออคนที่ปวดนี่ก็คงเหมือนกับเราที่เราปวด
ค่ะ
ถ้าให้คนอื่นก็หายปวดบ้างมันคงได้อานิสงส์
ใช่ค่ะ
คิดอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ ก็ ขอบคุณพี่สายัณห์มากก็อย่างนี้ก็โรคนี้มันไม่ได้มีแค่โรคเดียวคนเรามันต้องมีได้หลายโรคก่อนหน้านี้พี่ก็ต้องมี ประมาณสองสาม
ใช่
ได้ข่าวว่าแต่ละคนมันต้องมีสองสาม สองสามโรคอยู่ในตัวเรา
อยู่ในตัวอยู่แล้วครับ
ค่ะ ก็ถ้าวันนี้พี่อยากแนะนำคนใช้นี่พี่จะพูดว่ายังไงบ้าง
ก็อยากจะขอแนะนำว่าเสื้อ Ferry Nano บราอัพตัวนี้ดีจริงๆถ้าหากว่าเอ่อคุณปวดหลังพวกเนี้ยเป็นเหน็บชาอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ไมเกรนอะไรพวกเนี้ยมันจะช่วยทำให้เส้นมันจะทำให้เอ่อไปทำให้หลอดเลือดคุณ
เลือดลมหมุนเวียนได้ดีเห็นว่าเป็นกระดูกทับเส้นด้วยใช่ไหมคะ
หมุนเวียนได้ดี ได้ดีครับ ครับผมนี่แหละตัวเนี้ยเป็นสาเหตุแรกอะที่ผมเข้ามายงที่เข้ามาเจริญโอสถเนี่ย
อืม อ๋อกระโหลกทับเส้นประสาทนี่มันจะมีหลายคน ที่ใช้แล้วก็ดีมาก ค่ะ ก็ ขอบคุณมาก
ครับผม
นะคะก็ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ทำงานเยอะๆนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ